สวัสดีค่ะ FC วันนี้ลูกแมงจะพามากินก๋วยจั๊บ อาหารกลางวันใช่ไหมเนี่ย
ใช่มื้อกลางวันแล้วใช่ไหมเที่ยงแล้วเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เที่ยงแล้วนะแม่เวียงไม่เที่ยงแล้ว
<laughs> ค่ะ
โอเคนะครับแม่เวียงไปนั่งเลยครับผม เราอยู่ที่ร้านอ๋อยต้มเส้นนะครับผม แม่เวียงเอาต้มเส้นนะ
ใช่สั่งแล้วแม่เวียงสั่งแล้วก็ต้มเส้น
แม่ค้าเอาต้มเส้นสองครับ
เอาหมูหรือไก่คะ
ฮะ
เอาหมูหรือไก่คะ
เอามีสองอย่างเหรอ
เอาคะมีหมูกับไก่
แม่เวียงเอาไก่
โอเคเอาไก่เหมือนกันไก่สอง ชามเท่าไหร่ครับแม่ค้า โอเคนะครับ40 บาทนะครับผม นี่แม่เวียงก็เพิ่งจะมานั่งกินเป็นครั้งแรกป่ะ
ใช่
อ่า
ปกติ
อ่า
ปกติไม่ชอบต้มเส้นชอบกินก๋วยจั๊บน้ำข้น
อืม น้ำข้น
ไม่ชอบอันนี้
อ่า โอเคชอบไม่เท่ากันนะครับลองกินดู
ก็เลย อ่ะ ก็เลยไม่ได้มากิน
<laughs>
จะกินน้ำข้นตรงนู้น
อ๋อโอเคผมว่าได้ยินเสียงอะไรเขาตัดไอ้นี่ตัดแต่งกิ่งไม้ ก็ว่าการไฟฟ้าเนาะตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันสูงติดกับ สายไฟนะทุกคนนะ ข้างหน้าเนี่ยก็คือที่ทำงานของปังปอนนะ อันนี้ร้านอะไร อันนี้คือร้าน เนิร์ดเนล อ๋อเสริมสวยทาเล็บ อ๋อแต่งเล็บ เป็นร้านเล็บนะครับ อันนี้คือไฟแดงหน้านะทุกคน อันนี้ร้านข้าวขาหมู โอเคร้านข้าวขาหมูเนาะตรงนี้นะร้านนี้นะทุกคน แล้วข้างหน้าก็จะมีร้านขายของอีกนะครับทุกท่าน แล้วตรงนี้ก็คือวัดพระนอนนะครับทุกคน ซอยนี้ก็จะเป็นซอยที่เข้าไปซื้อของ ซื้อกับข้าวนะ อันนี้เราอยู่ฝั่งที่น้องปอนทำงานนะถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็เจอบางปอนนะครับ แต่เรามากินต้มเส้น นะครับ ที่ผมมาทางนี้เนี่ยผมไปร้าน ของเก่ามานะครับ ว่าจะไปดูจักรยาน เก่าๆสักคันหนึ่งเอามาซ่อมเอาไว้ให้แม่เวียงได้ปั่นออกกำลังกายแล้วก็ได้ปั่นไปซื้อกับข้าวเนาะนะครับ ต้นอะไร แต่ว่าเห็นสีเขียวแล้วก็ธรรมชาติธรรมชาตินี่ไงมะยม นะครับ แม่เวียงเคยกินยอดมะยมอ่อนไหม
เคย
มันกินกับอะไรได้บ้าง
ตำกล้วย
ตำกล้วย
กินกับตำกล้ว้ยกินกับน้ำพริกก็ได้
โอ เออว่ะ มาสกลยังไม่ได้กินตำกล้วยเลย เออ นี่ครับแม่ค้าเขาต้มน้ำอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะนะครับผม ฝนก็ตกแบบพรำๆนะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจไม่เดินทางไปเต่างอยนะครับเพราะว่าเราเห็น สภาพอากาศแล้วยังไงไปเจอฝนกลางทางแน่นอนนะครับทุกท่าน เอาละครับตอนนี้แม่เวียงเริ่มกินแล้วเราเอาน้ำมาให้
อร่อยอยู่นะทุกคน ใส่น้ำส้มอีกก่อน <laughs> ใส่น้ำส้มอีกนะ ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะแต่ต้องให้ใส่น้ำส้มทั้งสองรอบ Thank you บริการดีทุกระดับประทับใจ
พริกเผ็ดมากพริกสด
บริการดีทุกระดับประทับใจ
อ๋อมีหลอดเหรอ มีหลอดให้เดี๋ยวมีทิชชู่ให้ด้วย เวียงเป็นไรไหมเวียง ลืมแกะอ๋อยังไม่ได้ใช้นั่นใช่ไหม ไอ้ตะเกียบทิชชู่มีแล้วเนาะโอเค
มันร้อนอยู่
ฮะ
มันร้อนอยู่
<laughs> ไอ้ก็ว่าไอ้แม่เวียงเป็นไรนะครับ
ร้อน
โอเคร้อนนั่นเองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อน
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
คนก็ร้อน
อ่ะแม่เวียงเป็นกล้องหลังผมเป็นกล้องหน้าเพราะว่ามือถือมันมี2เครื่องนะครับ ทุกคนนะครับมากินต้มเส้นกันต่อนะครับทุกท่าน ทุกคนครับถึงเวลาที่เรามากินต้มเส้นกันแล้วจ้านี่นะครับ ชิมชิม อืม เส้นอร่อยมากครับ แล้วก็กิน ตีนไก่นะครับมา อืม ทุกคนครับ ร้อน อื้อหือ อืม ทุกคน แซ่บหลาย แซ่บหลาย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ นะครับ อืม
ไปเหอะ ไปออกกำลังกายจะสิไปเปิดแค่ ซาลีนะ ซาลีนะ ซื้ออะไร แอลกอฮอล์มา แม่น เจ็บแอวบ่เบิดตอนนี้นะ ที่เห็นที่สมัยก่อนอยู่ร้านมันน่ะบ่มันเว้าว่ามันบ่มีเวลาอยู่ซื่อ แล่เวลาไปขาย ต้องเล่นอยู่เฮือนนำ แล้วสั่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการลดความอ้วนเพื่ออยากจะ ไปเที่ยวทะเลในช่วงสิงหา สั่งมาตั้งแต่ต้นพฤษภาแล้วเพื่อนจะบอกว่าเพื่อนจะเริ่มกิน1 มิถุนา เริ่มกิน1 มิถุนา ก็เลยบอกว่ากินโลดบ่แม่นว่าเริ่มต้นถ้าสิลดแต่คือให้มันลดไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าเราต้อง อะไร ของใส่
บางฟองอะน้ำเต็มแล้ว ต้องมอเกษตรขึ้นมา มันมีความเขาจะเห็นใหม่ ขึ้นมาความเกษตร
ตัก
ข้างล่างมันจะเป็นทะเลแล้ว เป็นน้ำมัน หลาย หน้าบาด
ระคายเคืองไหม กินแบบนี้แล้วระคายเคืองกระเพาะไหม
ค่ะเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะคะ อร่อยมาก ทำเท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่นะ
40 บาทเอง
40 บาทพอกินค่ะ อร่อย
โอเค
อร่อยอร่อย
ไปแล้ว